สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดเห็ดนางฟ้าใส่หมูสับค่ะพี่น้องใส่ต้นหอม ใส่ไอ้ เต้าเจี้ยว แล้วก็ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อนเอามาดูกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ปึ๊บ ผัดเลยค่ะ เอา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  ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ใส่ ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ใส่ เต้าเจี้ยวลงไปค่ะนี่ค่ะเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว ลงยากจากน้อยนึง ขอน้ำล้างโคกหน่อยอยู่
ไม่มีน้ำครับ เอาน้ำซุปไหม
บ่เอานี่แหละค่ะ เอานี้นะคะ ปึ๊บ <coughs> ขออภัยค่ะ ตักสองถ้วยก่อน น้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เดือดก่อนคมพันถึงจะใส่หมูลงไปนะคะ ให้เดือดเดือดก่อน ค่อยใส่หมูลงไปค่ะ โอเคใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ปั๊บเห็ดนางฟ้านะคะวันนี้เห็ดนางฟ้า ใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ฉุนเลยด้วยค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปเต็มกระทะเลยค่ะเดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวก็สุกแป๊บเดียวสุกค่ะ ผัดหมู ผัดหมูสับ ใส่เห็ดนางฟ้าค่ะ ปั๊บ ปั๊บ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะอบไว้ก่อน
ว่าล้างจานอยู่ใน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้คมพันธุ์กำลัง ผัดเห็ดนางฟ้าใส่หมูสับค่ะ อบให้สุกก่อนนะคะ อบให้สุกก่อน
ไม่ได้ตอนนู้นนี่นะ
ได้ได้ได้ ปิดหัวด้วยนะลูก ปิดหัวแก๊สทางโน้นด้วย วันนี้มาทำกับข้าวด้วยกัน เมนูอะไรนะยู ครูวรัญยูเมนูอะไร
อ่อมหมู
อ่อมหมูค่ะเมนู
ใส่เห็ด
เมนูหนึ่งเป็นอ่อมหมูเมนูหนึ่งเป็นผัดเห็ดนางฟ้าใส่หมูสับค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปั๊บ ใส่ต้นหอมลงไป ยูเอาต้นหอมไหมครับ
ให้ผักเยอะๆแล้วนะ
ผักเยอะแล้วไม่เอา โอเค เบื้องน้ำเห็ดออกมาดูพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะแซ่บเลยเนี่ย ผัดหมูสับใส่เห็ดนางฟ้ากินกันทั้งบ้านค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง อบปิดฝาอีกนิดนึง ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ
เดี๋ยวละกู เปิดไฟด้วยเพื่อให้ดู
จะชิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง โอ้ ผัดเห็ดแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคุณนะ ผัดเห็ดใส่หมูสับค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ